เรียนท่าน รองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการ
ก้าวไปข้างหน้า เข้าหา ฝ่าความสับสน เพื่อผลประ มาให้คุณค่า จงไม่ขาว หนุ่มสาวทั่วไทย แน่วแน่แก้ไข จุดไฟศรัทธา
สมเด็จพระพุทธจารย์เขียวอุปเสโน ประธานคณะผู้ปฏิบัติหน้าที่สมเด็จพระสังฆราชได้พัฒนาต่อยอด มาจากโครงการอิ่มบุญ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า วัด เยาวชนปฏิบัติธรรม แปดหมื่นสี่พัน คนเฉลิมพระเกียรติ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในวาระเจ็ดรอบ มีวัตถุประสงค์และเป้าหมายหลัก สามประการครับพระท่าน หนึ่ง เพื่อส่งเสริมเยาวชนให้เข้าถึงธรรมะของพระพุทธศาสนา ทั้งในระดับความรู้และการปฏิบัติ และสำนักงานคณะกรรมการอาชีวศึกษารวม แปดสิบสี่ แห่ง มีครูและนักเรียนเข้าร่วม สี่ร้อยยี่สิบ คน
นักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน และสำนักโรงเรียนไทรย้อยพิทยาคมจังหวัดพิษณุโลก โรงเรียนภูนาดีจังหวัดมหาสารคาม โรงเรียนคูเมืองวิทยาจังหวัดชัยภูมิ
นะครับ สงกรานต์นะครับ วันมาฆบูชาวันวิสาขบูชาไปวัดเวียนเทียน นะฟังเทศคนไทยปัจจุบันเนี่ย ถึงแม้เราบอกเราเป็นชาวพุทธ เรามีโอกาสนะครับที่จะได้ ศึกษาเรียนรู้เกี่ยวกับพระพุทธศาสนาหลักธรรมของพระพุทธองค์ หรือว่าได้เข้าไปมีส่วนเกี่ยวข้องนะครับ กับการปฏิบัติ นะพิธีกรรมต่างๆเรียนรู้ต่างๆความจริงนั่งสมาธิเนี่ยผมเองเนื่องจากรับผิดชอบเรื่องการศึกษา แต่ซึ่งการศึกษาไม่มีแต่เรื่องใช่ไหมครับแต่การศึกษาอย่างหนึ่งคือทำให้คนเนี่ย มีความพร้อมมีความสามารถในการเรียนรู้ได้อย่างไรประธานโครงการอิ่มบุญนะครับท่านศิริวัฒน์ไกรสิงห์ได้ดำเนินโครงการนี้โดยได้รับความร่วมมือ จากสถาบันการศึกษาที่หลากหลายเลย
การมีหน้าที่อะไรบ้างนะครับ เชิญชมเลยครับ
และในฐานะ ผู้สนับสนุนโครงการมาตั้งแต่ต้น ก็ขอ แสดงความชื่นชมยินดี ต่อโครงการนี้ซึ่งมีท่าน สมาชิกวุฒิสภาท่านสิริวัฒน์ไกรศิลป์ ในฐานะประธาน ก็ไปกระทบกับ ภราดรภาพ ความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันของหมู่คณะ เกิดความระหองระแหงแตกแยกของแต่ละกลุ่ม
ลัยเกิดขึ้นครั้งแรกที่นาลันทาแห่งชมพูทวีป จนกระทั่งมาถึงประเทศไทย โดยในครั้งแรกนั้นทรงย้ายโรงเรียนสอนพระปริยัติธรรมจากวัดพระศรีรัตนศาสดารามมาสถาปนาเป็นมหาธาตุวิทยาลัยเมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสามสิบ จุฬาลงกรณราชวิทยาลัย ได้กำหนดวิสัยทัศน์ของมหาวิทยาลัยไว้ว่า เป็นศูนย์กลางการศึกษาพระพุทธศาสนาที่ผลิตคนดีและคนเก่งอย่างมีสมรรถ